เลยบ่จ้ะเด้อพี่น้องนี่แหนงหน่อไม้ไปงมบักหอยมาเลยผ่านมาทางนี้เลยเห็นน้องน้ำแหนงหน่อไม้อยู่สวนนี่แหละจ้า
ไปที่บ้านไหนแม่พนะ
สิเก็บ
ไปที่บ้านนี่ล่ะ
เอา ตัดหน่อไม้ตัดลำมันออกมันหกหลาย
เอ๊ะเดี๋ยวจะหลายแม่
ตัดนี่
เราแค่น้ำไม่
ปอกดีๆแล้วก็บ้านนอกคอกนามันบ่เจริญขึ้นในกรุงเทพมันสดๆนะจ้ะสดจากไร่ใหม่จากสวนนะคะมาหวานเฮียนแล้วก็เลยอั่นแม่รถก็เลยว่าสิปอกไว้ถ้าแกงกินมื้ออื่นนะคะพี่น้องเพราะว่าเอาแห้มขึ้นมันสิแข็งหักมาจากสวนสดๆนี่แหละจ้ะไปกับลูกชายกับ